สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับช่อง F R Y F R Y ไฟนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาให้ทุกคนเห็นว่า พวกสัตว์ที่ฉันเสกไปใน อี พี ในตอนนั้นนะคะที่ฉันเสกไปนะคะกินได้บ้างแต่ยกเว้น เอ็น พี ซี นะคะก็คือ ชาวบ้านนั่นเองก็คือมันใช้เพชร diamond นะ emerald diamond ไม่รู้ค่ะไม่รู้อะไรเถอะ อย่างแรกค่ะ เราจะให้ เอ็น พี ซี ก่อนค่ะ ก็คือชาวบ้านค่ะ เราให้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่ก็จะกินเม็ดข้าวค่ะ
ไม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้แบบหนึ่ง ลอง ยืดได้ด้วย
ไม่ชอบ
ให้มันติดนิดหน่อยอืม นิดนึง
ไม่กินแล้ว
ไหน
มันไม่ยอม
นี่ก็เยอะมาก
ต่อไปก็จะเป็นวัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวัวนะคะทุกคน วัวกินข้าวค่ะ นี่ค่ะทุกคน ต่อไปก็หมูนะคะ หมูกินแครอทค่ะ ไปก็แก่แก่ก็กินข้าวเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็หมานะคะ หมากินกระดูกหรือเนื้อก็ได้ มีสองอย่างค่ะ นั้นฉันนั้นฉันจะนั้นดิฉันจะให้กินกระดูกก่อนแล้วก็ตามไปด้วยเนื้อนะคะ ไปเนื้อให้น้องหมาค่ะ ต่อไปก็แมวค่ะ เราจะให้น้องแมวกินกันนะคะ ทำไมกินไม่ได้ทุกคน กินได้เลย แมวผสมร่างค่ะทุกคน โอ้ my god คือแมวตัวไปไหนมันก็ตามไปด้วยนะ โอ้ my god ต่อไปก็เป็นวัวนะคะวัวก็กินฟางเหมือนเดิมค่ะฟางกับข้าวนะ งอได้แล้วนะคะอย่าลืมค่ะพี่มีเทคนิคค่ะสามารถตักเห็ดได้อีกนะคะ หาแป๊บ นี่ค่ะทุกคนได้ถ้วยแล้ว นี่ค่ะได้แล้วค่ะถ้วยน้ำซุป แล้วก็ขอลาเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย